สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียวครับผมวันนี้วันที่สาม สามเดือนหนึ่งปีหกแปดนะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้ครับผมนะเมื่อวานนี้ก็ ยินดีด้วยนะเมื่อวานนี้นะ เข้าแบบเน้นๆเลยเนาะ เมื่อวานนี้สามฮานอยผมให้ศูนย์นะผมเน้น พิเศษอ่ะผมเน้นปกตินะแล้วก็ วี ไอ พี นะ พิเศษผม เมื่อวานนี้ผมบอกว่าไม่น่าจะมานะก็ไม่มาจริงๆไม่มีศูนย์มา สามแปดแปดเจ็ดแปด ไม่มา ปกติสี่ศูนย์สี่หกสองนะเข้าศูนย์สี่ตรงๆเป็นตัวเน้นนะ ตรงๆเลย วี ไอ พี หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดสองศูนย์สี่ ตรงๆเลย นะออกศูนย์สี่เหมือนกันกับฮานอยปกติ ออกเหมือนกันเลย อ่ะยินดีด้วยครับผมสำหรับ เมื่อวานนี้เดี๋ยวเรามาตาม งวดนี้กันต่อ อ่ะหวยฮานอยครับผมสามฮานอยวันนี้ขอให้มี ขอให้มีเลขนี้มา สอง ขอให้มีสองมานะครับก็จะมี สองเจ็ด สองแปดสองเก้า สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสอง สี่ สอง ห้าครับผม สองศูนย์ ตัวกันสองสามแล้วก็สองหก ไม่มีแต่สองหนึ่งนะกับสองสอง คงไม่มาสองหนึ่งนะ สามห้าน้อยครับผม วันที่สามเดือนหนึ่งหกแปด ตัวฟันนะครับตัวเน้นนะครับก็จะมี ตัวเน้นก็จะมีสองเจ็ด สองแปด สองเจ็ดสองแปดสอง เก้า ตามด้วยสอง ศูนย์นะครับผม นะสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์ รอบที่เน้นนะครับก็จะเป็น วันนี้ อืม พิเศษพิเศษไหม ปกติ เอาปกติดีกว่ากับ วี ไอ พี พิเศษก็ ก็เผื่อไปด้วยนะครับผมนะ เผื่อไปด้วยนะ อ่ะขอให้ไหลสองครับผมนะขอให้มีสองมาขอให้ได้ ขอให้ถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ